เมนูคนแคมป์ทริปนี้ขอแบบลวกๆเลยแล้วกันนะครับ กับเมนูอาหารเช้าแซนด์วิชไข่คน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 ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากครับ เอาเป็นว่าอธิบายให้ฟังเลยแล้วกัน จริงๆก็คือผมลืมถ่ายไว้นั่นแหละครับ ถือว่าเป็นไอเดียเอาไปทำดัดแปลงกันดูแล้วกันนะจ๊ะ วัตถุดิบที่เอาไปทำให้สุกของเราในวันนี้ก็คือขาดไม่ได้ครับ แซนด์วิชมันก็ต้องมีขนมปังสิปะโทเอาเป็นว่าขนมปังใครชอบมีขอบและไม่มีขอบก็ตามสบายครับ ต่อมาเป็นไข่ไก่ ไม่เอาไข่เป็ดนะครับ เพราะมันคาว ไข่คนก็ไม่เอาครับ มันเหม็น ก่อนที่ช่องผมจะติดเหลืองเราไปดูวัตถุดิบกันต่อไปดีกว่า บาโรน่าครับ ถ้าอยากรู้สึกกระปรี้กระเปร่าตอนเช้าแนะนำให้เป็นแบบพริกครับ หรือถ้าใครจะใช้เป็นแฮมก็ได้ครับ หาง่ายๆในเซเว่นทั้งคู่ เครื่องปรุงเราใช้แค่สามอย่างแค่นั้นเอง จำง่ายๆ ซอสปรุงรสแม็กกี้ พริกไทย เนย จบ ส่วนวิธีทำก็มีดังนี้ครับ ตามมาเลย ขั้นแรกก็ปิ้งขนมปังก่อนครับ เอาไปนาบกับกระทะร้อนๆ พอเกรียมๆ รอไว้ได้เลยครับ จะใช้กี่คู่ก็ว่ากันไป ต่อมาก็นำบาโลน่าหรือใครมีแฮมก็ใช้แฮมครับ มาทอดกับเนย ถ้าเนยไม่มีก็ใช้มาการีนพอได้ครับ มันหอมใกล้เคียงกัน เสร็จแล้วใส่จานรอไว้เลยนะครับ ทั้งขนมปังและบาโลน่าของเรา สุดท้ายครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือเอาไข่ไปตอกใส่กระทะ แล้วก็คนคนคนไปจนได้ texture ที่แบบว่ามันเป็นก้อนแบบนี้ครับ เรียบร้อยจ้ากับอาหารเช้าง่ายๆ เมนูคนแคมป์ของเราทริปนี้ ขนมปังประกบด้วยบาโลน่ากับไข่คนครับ ถ้ามีชาด้วยเนี่ยจะแจ่มเลย ว่าแล้วผมก็ไปต้มชาก่อนดีกว่า เจอกันเมนูหน้าครับ บาย
ไม่มีเสียงมาใช่ไหม
มันต้องใส่โบโลน่าสองชิ้นแล้วก็ไข่ เพราะว่าเราได้ขนมปังคนละสองอัน <laughs> เออต้องใส่ไข่เข้าไป โอเค